นี่คือปราสาทมูนอทอีกมุมหนึ่งค่ะ สวยมากเลยค่ะมุมนี้ เมื่อชมภายนอกกันพอแล้ว เราขึ้นไปข้างบนกันเลยค่ะ ไปด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆไปค่ะ ไปชมภายในที่ว่าจะสวยขนาดไหน ระยะทางที่ Yailek ตะปีนบันไดขึ้นมาค่ะ หอบค่ะ พักก่อนค่ะ พักตัว โห เหลือเยอะเหมือนกันค่ะ พอจะถึงข้างบน เก็บภาพสวยๆมาให้ก่อนค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเราจะถ่ายไม่ได้ นี่เป็นตัวปราสาทค่ะ แล้ว Yailek ก็พาขึ้นมาถึงแล้วค่ะ ประตูทางเข้าค่ะ หอบรับประทาน ไปค่ะ ภายในตัวปราสาทค่ะ สวยงดงาม อลังค่ะ อลังการงานสร้างเลยค่ะ งดงามเกินคำบรรยายและแล้ว Yailek ก็ปีนขึ้นมาถึง บนยอดหอคอยแล้วค่ะ บนยอดปราสาทค่ะ ปราสาทบูนอทสร้างมาประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ปราสาทบูนอทเขาสร้างขึ้นมา เพื่อจุดประสงค์ในการส่องดูในตัวจังหวัดคอยระวังจังหวัดค่ะ มีสายแม่น้ำไหลค่ะ ความหนาของผนัง สี่ เมตรค่ะ ให้ดูความกว้างของกำแพงค่ะ สี่เมตรนะคะกว้างมากเลยค่ะ สวยค่ะ เป็นกำแพงของปราสาทค่ะ เขาเลี้ยงฟางไว้ด้วยค่ะ เพื่อนๆมาเที่ยวแล้วอย่าลืมแวะที่ปราสาทบูนอตนะคะ แล้วจะติดใจค่ะ แล้วจะชอบ อลังการงานสร้างมากเลยค่ะ นายนาย is good ไปค่ะ กลับกันได้แล้วค่ะ ให้ดูความกว้างของกำแพงค่ะ สี่เมตรนะคะกว้างมากเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ พาชมประตูทางเข้าเมืองแล้วก็ปราสาทบูนอตค่ะ ข้อมูลที่เจเล็กให้ได้มาจากสามีบ้างอ่านบ้างเจเล็กไม่เก่งภาษาหรอกนะคะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ อภัยให้ด้วยให้ด้วยนะคะ เยเล็กไม่เก่งภาษาอ่านตามที่เขาเขียนไว้อะค่ะ เนาะก็ฝากคลิปเยเล็กไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย